เอาละครับผมตอนนี้เราก็จะมา พ่อผมจะมาสอบอย่าลืมกดติดตามช่อง ที ที วี ไทยแลนด์ครับผม เอามาพ่อผมจะมาตัดหญ้า นี่ครับผมมาตัดหญ้า ที่ตัดหญ้า แมวแมว แมวรักแมวหวง แมว หลังจากนั้น เสียงอะไรวะ เพิ่งสร้างช่องเมื่อวาน ไป ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องก็ตัดหญ้าเหมือนเดิม เอาละครับ สตาร์ทเครื่อง ไม่ติด ไม่ติด ติดแล้ว ฝนย้อยแล้ว ตัดหญ้า ตกใจหมอกมาเป็นฝูงเลย ไปใกล้ไม่ได้ เดี๋ยว โดนหิน ดีดเข้าตาผม ถ้ามาชักรถของใช้เลยนะคือไม่ได้ยินแน่ ตอนนี้ลมแรง ฝนกำลังจะตกเราก็ต้องรีบตัดหญ้านะ ครับผม อ่าไปปิดประตูกัน อะไร
ของวานนั่นน่ะแล้วมันลมมันฝุ่นเข้า
เสียงฝนจะตกฟ้าจะลมก็ไม่สน ลมแรงจริงๆเลย พายุอะไรวะ โอ้ย ถ้าปิดยังไงปิดไม่ทัน โอ้ ลมพัดแรงมากเลยใช่ไหมข้าวหอม โอ้โห อ๋อ ฟงฝุ่นเข้าบ้านหมดโอ้ย เจ๋งเป็ด ลมพายุหนาวร้อนเหลือจริงเลยนะข้าวหอม อ่าให้บอกว่าตัดเตเว่น เอาคุณแม่ไอ้ซามามาช่วยดูในนี้หน่อย เต็มเลย นี่ อ๋อ คลิปนี้คลิปนี้เดี๋ยวจบการแค่นี้นะผม ถ่ายต่อไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ได้แค่นี้นะครับผมครับ